หมอของขวัญฟาดเดือดดิวอริสรา หลังขอถือสินค้าแทนไลฟ์ขาย จากกรณีที่หมอของขวัญโพสต์เฟซบุ๊กประกาศจ้างดิวอริสราไลฟ์ขายของ 1 ล้านบาท พร้อมจ่ายแต่ขอจ่ายให้เมวาสนาตรงเพื่อเคลียร์หนี้อยากเห็นความตั้งใจใช้หนี้สังคม ถึงจะเห็นใจต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีด้วย ไม่ใช่แค่น้ำตากับน้ำลาย พร้อมเผยว่าคุยกับเมแล้ว และค่าปักตะกร้า 15% อันนี้ไม่หักเอาไว้ใช้จ่ายไม่รวมกับค่าจ้างไลฟ์1 ล้าน ต่อมาดิวอริสราโพสต์แจ้งเรื่องการรับงานบอกว่า ตนเป็นมือใหม่ ในการไลฟ์กลัวทำไม่ดีพอกลัวช่องโดนแบน จึงขอเวลาฝึกฝน และพัฒนาตัวเองก่อน ในด้านการไลฟ์บวกกับตอนนี้ขอฝึกเพื่อนพัฒนาตัวเองกับแบรนด์ก่อนเพราะที่ผ่านมาแบรนด์นี้คอยช่วยเหลือตนมาตลอด แต่ถ้าเป็นการโพสต์งานลงไอจีหรืองานอื่นๆ ตนพร้อมมากๆ ล่าสุดหมอของขวัญไลฟ์สดเดือดพูดว่าเลือกได้หรอพูดตรงๆนะตอนนี้ฉัน ถามเชน ธนาเลือกไลฟ์สินค้าอย่างเดียวได้ไหม ในขณะที่มีเจ้าหนี้หลายคนฉันเลือกได้สมมติฉันติดหนี้เขาอยู่ 50-60 ล้านแต่ฉันอยากแต่อันนี้สลดกี่โมงถ้ามีจิตใจอยากคืนเขาจริงๆ เขาอยากไลฟ์แค่แบรนด์เดียวทุกคนต้องทำตามเขาให้เขาไลฟ์แบรนด์เดียว หรือติดสัญญามาคุยกันได้หมดเลย นาทีนี้ไม่น่าติดแล้ว เพราะทุกคนถอดพรีเซนเตอร์หมดแล้วค่ะ เขาบอกเป็นถือสินค้ารีวิวได้ไหมคิดว่าแบรนด์จะได้อะไรก็เลยบอกเมย์เอางี้ให้เขาทำงานแต่ล้านหนึ่งฉันให้เมย์แต่ให้เขาทำงานก่อนหน้านี้เห็นไลฟ์ได้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเชนธนารับทุกงานนารารับทุกงานคนจะได้เห็นความตั้งใจความอยากใช้หนี้ความอยากขอโอกาสทางสังคม